เครื่องตัดสติ๊กเกอร์ TENETH รุ่นใหม่ ไดคัตได้ในตัวพร้อมตัด มาแล้วครับ เครื่องตัดสติ๊กเกอร์เหมาะสำหรับงานตัดไดคัต งานป้ายโลโก้ เฟกติดเสื้อและอื่นๆอีกมากมาย โดดเด่นเรื่องความแม่นยำตัดไวแรงกดสูงใช้งานได้ทั้งเบาและหนัก เครื่องตัดที่มีมืออาชีพเขาเลือกใช้เท่านั้น เครื่องตัด TENETH ได้รับความนิยมอย่างมาก ทั้งในและต่างประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา ด้วยคุณสมบัติที่มีประสิทธิภาพและฟังก์ชันที่ง่ายกว่าเครื่องตัดค่ายอื่นๆ ถึงเวลาของ TENETH ที่ยังคงเก็บประสิทธิภาพของรุ่นก่อนๆไว้อย่างครบถ้วน และได้เพิ่มประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก ตัดเร็วแม่นยำใช้งานง่าย ระบบอ่าน mark เซ็นเซอร์ แปดจุดศูนย์ สำหรับการพิมพ์และการตัดที่รวดเร็วและแม่นยำสูง ฟังก์ชัน Data Barcode สำหรับการผลิตสูงสุด ง่ายตัดได้อย่างต่อเนื่อง การเชื่อมต่อ ยู เอส บี Thumb Drive แบบใหม่ที่ใช้งานง่าย ไม่จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ตลอดเวลา ดีไซน์สวยทันสมัยแข็งแรงทนทาน ตัดได้หลากหลายวัสดุ สั่งตัดและไดคัตได้จาก ยู เอส บี ไม่ต้องเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา และเครื่องตัดก็ไม่จำเป็นต้องติดตั้งที่เดียวกันเสมอไปแล้ว ยกย้ายง่ายสะดวก และยังมีพอร์ตแลนแชร์เครื่องตัดใช้งานได้หลากหลายเครื่องอีกด้วย TENETH ขึ้นชื่อเรื่องการตัดเร็วอยู่แล้ว TENETH สามารถเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปได้อีก สุดๆไปเลยครับ เครื่องตัดราคาเท่านี้ มั่นใจผลิตงานคุณภาพและรวดเร็วอย่างแน่นอน ความเร็วในการตัดสูงสุดของเครื่องตัด TENETH มีความเร็วสูงสุดถึงพันมิลลิเมตรต่อวินาที ซึ่งถือได้ว่าพัฒนาความเร็วเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องตัด TENETH แรงกดสูงสุด พันมิลลิเมตร ตัดกระดาษหนาได้ถึง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร หรือตัดกระดาษ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย แกรมได้อย่างสบาย สามารถตัดกล่องกระดาษ pop-up ได้อย่างสบาย TENETH ตัดขนาดตัวหนังสือขั้นต่ำได้ถึง ห้า มิล หรืออาจจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับชนิดของกระดาษหรือสติ๊กเกอร์ เครื่องตัดเฟกเครื่องตัดสติ๊กเกอร์ TENETH มากับหน้าจอ สามจุดเจ็ด นิ้ว แผงควบคุมที่ใช้งานง่าย เพียงไม่กี่ขั้นตอน และยังรองรับได้ถึง สอง ภาษาสำหรับการตั้งค่าต่างๆ เหมาะสำหรับแต่ละผู้ใช้โดยกำหนดเงื่อนไขการตัดวัสดุคนละอย่างที่แตกต่างกันไปทำให้สามารถเข้าใจและใช้งาน TENETH ได้อย่างง่ายดาย TENETH ใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ตัดได้ทั้งวัน ตัดโลโก้ฉลากสินค้าได้อย่างแม่นยำด้วยระบบ ARMS แปดจุดศูนย์ ปรับระบบเซ็นเซอร์ใหม่ที่แม่นยำขึ้น และมีความเสถียรภาพมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้คุณมั่นใจกับทุกๆงานที่คุณจะตัด หรือไดคัต ว่างานจะออกมามีคุณภาพได้เพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน ซอฟต์แวร์ SignMaster สิบสอง ปลั๊กอินสำหรับสั่งตัดจะออกจากโปรแกรม Illustrator ทุกเวอร์ชัน CorelDRAW ทุกเวอร์ชันได้อย่างง่ายดาย รองรับ Windows เจ็ด แปด สิบ ทุก Windows ทำหน้าที่ส่งไฟล์งานที่เราสร้างหรือออกแบบจาก เอ ไอ หรือ CorelDRAW ไปยังเครื่องตัด TENETH ได้อย่างง่ายดาย และยังช่วยปรับแต่งตั้งค่างานต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องตัด TENETH ที่พัฒนาขึ้นเยี่ยมกว่าเดิม โดยมีแรงกดและความเร็วในการตัดมากขึ้น พิเศษกับชุดใบมีดใหม่ ช่วยเพิ่มการตัดกับวัสดุที่มากขึ้น สั่งเครื่องตัดสติ๊กเกอร์จากเราดีกว่าที่อื่นอย่างไร เราเป็นตัวแทนระหว่างประเทศโดยตรงจากโรงงานที่จีน มีความเชี่ยวชาญจริง มีอะไหล่ครบทุกชิ้นส่วน พร้อมการรับประกันจริง ส่งฟรีถึงบ้าน ราคาสมเหตุสมผลไม่แพง แต่ได้รับประกันเต็มรูปแบบ เราเปิดการดำเนินธุรกิจมากกว่า ยี่สิบ ปี เชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อบรมโดยช่างผู้ชำนาญการอย่างแท้จริง ไม่ทอดทิ้งลูกค้าเอาใจใส่ดูแลอย่างใกล้ชิด สอบถามการใช้แก้ปัญหาตลอดอายุการใช้งาน ตลอดชีพฟรี มีปัญหาภายใน เจ็ด วันเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยครับ มีคู่มือวิดีโอการสอนให้ มีเจ้าหน้าที่รีโมทไปแก้ปัญหาให้คุณถึงคอมที่หน้าบ้านคุณเหมือนไปนั่งอยู่ที่หน้าคอมคุณเลย ราคาดีได้ของแท้แน่นอน ไม่มั่วไม่หลอกลวง มีโปรแกรมลิขสิทธิ์ให้ฟรี อบรมตัวต่อตัวถามได้จนพอใจ อบรมออนไลน์ก็ง่ายจนคุณคาดไม่ถึง original เจ้าแรกในประเทศไทย สอนประยุกต์การใช้งานให้คุณใช้ได้หลากหลายขึ้น